สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน ดิฉัน ดร.เบญจวรรณ เพิ่มพูน เดือนพฤศจิกายน ปี 2020 หรือทางเมืองไทย ปี 2563 นับได้ว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงรอบๆตัวเรา เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงแรก เกิดจากตัวธรรมชาติเอง ลมหนาวพัดโชยมา สัมผัส ผิวกาย ธรรมชาติกำลังเตือนเราว่าฤดูหนาวย่างก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของเราแล้วนะคะ เราต้องเตรียมพร้อมต้อนรับฤดูหนาว ปรับเปลี่ยนวิถีการกินการอยู่ให้ทันกับการผลัดเปลี่ยนฤดูกาล เช่นเดียวกับต้นไม้ผลัดเปลี่ยนสี การเปลี่ยนแปลงสำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือ ผลการเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์แห่งพรรคริพับลิกันและโจไบเดนคู่ชิงจากพรรคเดโมแครต ซึ่งผลคะแนนสรุปออกมาแล้ว โจไบเดนคว้าชัยครองตำแหน่งประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกาคนที่ 46 และผู้นำประเทศทั่วโลกต่างก็แสดงความยินดีต่อผู้ชนะแข่งขัน เพื่อสานสัมพันธไมตรีเศรษฐกิจการเมืองภายข้างหน้าในปี 2021 เราคงต้องเฝ้ามองดูนโยบายของประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 โจไบเดน จะจัดการอย่างไรกับปัญหาติดพันอยู่ขณะนี้ การระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 และปัญหาการเหยียดผิวในประเทศสหรัฐอเมริกา รวมทั้งนโยบายต่างประเทศของโจไบเดนจะส่งผลเชิงความสัมพันธ์การเมืองและเศรษฐกิจโลกอย่างไร แต่ที่แน่ๆ ก่อนหมดวาระ ตำแหน่งประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ลงนามคำสั่งพิเศษ ในวันพฤหัสบดี 12 พฤศจิกายน 2020 ซึ่งจะห้ามคนอเมริกัน ลงทุนในบริษัทจีนทั้งหลาย ที่วอชิงตัน เชื่อว่า มีเจ้าของ หรือควบคุมโดย กองทัพจีน คำสั่งพิเศษนี้ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2021 เป็นต้นไป อนาคตข้างหน้า ของประเทศสหรัฐอเมริกา ฉายานามนกอินทรี เจ้าเวหา ผู้ได้ชื่อว่า เป็นราชาแห่งนก ที่มีอายุยืนยาว ที่สุดในโลก โดยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นาน ถึง 70 ปี มีปีกกว้างแข็งแรง โบยบิน เหนือพื้นฟ้า อย่างสง่างาม มีพลัง น่าเกรงขาม และ นกอินทรีตัวนี้ จะขยายปีก บิน ไปทางทิศใด เราคง ต้องคอยดู ต่อไป สำหรับดิฉัน ขอมอบความหวัง ในพระคุณ และในพระหัตถ์ของพระเจ้า เพราะ ทุกแผนงาน ทุกนโยบาย ไม่ว่าจะเล็ก เท่า เม็ดถั่วเขียวหรือใหญ่ เท่าภูเขา ถ้าเรามอบและยึดมั่น ในทางเดินของพระเจ้า ผลดี ย่อมเกิดขึ้นเสมอค่ะ ในหนังสือ พระคัมภีร์ไบเบิล เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงาน ที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงาน เพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อ ทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคต และ ความหวังใจ แก่เจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ วันนี้ เราเริ่มต้นทักทายเล่าสู่กัน ด้วยข่าวจี๊ดๆพอประมาณนะคะ ถึงเวลาของเรา วกกลับมาเข้าเรื่องจี๊ดๆเพื่อสุขภาพดีกว่านะคะพี่น้อง เมื่อ2 วันก่อน ดิฉัน ได้ออกไปสวนหลังบ้าน ต้นคำขวดออกผล ดกมาก สีเหลืองอมส้ม เต็มต้น แน่ งงละสิ คำขวด คำขวดคือ ส้มจี๊ดค่ะ ส้มจี๊ด ชื่อจี๊ดจี๊ด เข้ากับบรรยากาศรอบตัว รอบโลก จี๊ดจี๊ดจริงๆค่ะ ส้มจี๊ดมาจากภาษาจีน หมายถึง ส้มสีทอง ส้มจี๊ดยังมีชื่อเรียกแตกต่างอีก ส้มกิมจ้อและส้มมะปี๊ด ลักษณะ ของต้นส้มจี๊ด จัดเป็นไม้พุ่ม ไม่สูงใหญ่มาก บางบ้าน ปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะทรงต้นสวยผลเล็ก ราคาขาย ผลส้มจี๊ด ในตลาดอเมริกาแพงค่ะ รสชาติเปรี้ยวจัด คุณค่าของส้มจี๊ดนั้น มีมาก มหาศาล เป็นทั้งยาบำบัด คุณค่า ด้านโภชนาการ ทางอาหาร รวมทั้ง นำไปทำอาหาร ดอกนะคะ ดอกมีกลิ่นหอมมาก ย้ำค่ะ ดอกหอมจริงๆ ดอกออกเดี่ยว จะมีดอกรวมอยู่เป็นกระจุก กลีบดอกมีสีขาว ออกตามซอกใบ และ ปลายยอดกิ่ง ผลนะคะ ผลมีลักษณะ ทรงกลมรี มีขนาดเล็ก เปลือกผลหนา ผิวเรียบ เกลี้ยง ลื่น ผลไม้ชนิดนี้ กินเปลือกผลค่ะ ผลอ่อนมีสีเขียว เมื่อผลสุก จะมีสีส้ม ภายในผล มีเนื้อ ฉ่ำน้ำสีส้ม อยู่ข้างใน และมีเมล็ด อยู่เล็กน้อยประปราย มีรสชาติเปรี้ยวจัดอย่างมีเสน่ห์ เมื่อกัดกินผลจะสัมผัสลิ้มรสด้วยกลิ่นหอมสดชื่นของผิวส้มจี๊ด ผสมรสเปรี้ยวจี๊ด หลายคนเริ่มใช้สองมือ แตะสองแก้มเบาๆ เพราะน้ำลายน้อยๆเริ่มส่อออกมาแล้ว ต่อค่ะ ผลส้มจี๊ดสรรพคุณด้านโภชนาการล้วนมีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฤดูหนาว อากาศเย็น หลายคนจะมีอาการเจ็บคอ เสียงแหบแห้งจากการไอ และบางครั้งไอมากๆ ส่งผลกระทบถึงปอด ทำให้ปอดชื้น มีเสมหะมาก ผสมรวมทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ พานจะเป็นลม ลงเอยที่ระบบย่อยอาหาร ขับถ่ายไม่ดียิ่งเพิ่มทุกข์ให้เราอีก ใจเย็นๆค่ะ ผลส้มจี๊ดผลเล็ก มีพลังต่อสู้ ช่วยเราได้ค่ะ เนื่องจาก ผลส้มจี๊ดมีวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B5 วิตามิน B6 วิตามิน B9 วิตามิน C เบต้าแคโรทีน ธาตุเหล็ก ธาตุแมกนีเซียม ธาตุแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โซเดียม โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เส้นใย และไขมัน ส้มจี๊ดสรรพคุณบำบัดรักษา ยังมีต่ออีกค่ะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยแก้กระหายน้ำ แก้ปวดศีรษะ ป้องกันติดเชื้อแบคทีเรีย บำรุงสายตา มีอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยบำรุงฟัน แก้เลือดออกตามไรฟัน แก้ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้อาเจียน แก้วิงเวียน เปลือก และกาก ผลส้มจี๊ด อุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร เรามาดูใยอาหารของส้มจี๊ด มีบทบาทสำคัญ ในร่างกายของเรามากโดย ใยที่ไม่ละลายน้ำ ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของลำไส้ เพิ่มปริมาณอุจจาระ เป็นกากอาหาร ช่วยให้ลำไส้ทำงานเป็นปกติ และ ช่วยให้ลำไส้ มีการเคลื่อนตัว เพื่อขับกากอาหาร และสารพิษ ที่ร่างกายไม่ต้องการ จึงช่วยลดอัตราเสี่ยงต่อการ เป็นโรคมะเร็งลำไส้ ส่วนใยที่ละลายน้ำ มาดูกันนะคะ ส่วนใยที่ละลายน้ำ สามารถ รวมตัวกับน้ำ ในปริมาณมาก และ เพิ่มความหนืด ให้กับอาหาร เมื่ออยู่ในกระเพาะอาหาร จึงช่วยทำให้ รู้สึกอิ่มได้นาน เมื่อเคลื่อนตัวไป อยู่ในลำไส้เล็ก ใยอาหาร ซึ่งมีความหนึบ จึงช่วยเคลือบผนังลำไส้ ให้หนาขึ้น ทำให้การดูดซึมอาหาร ที่มีประจุ ช้าลง เช่นการดูดซึมน้ำตาล ส่งผลให้น้ำตาลในเลือด ไม่สูงแบบเฉียบพลัน และยังช่วย ลดระดับคอเลสเตอรอล และ ขจัดสารพิษโลหะ บางชนิดได้ ส้มจี๊ดผลเล็ก เต็มด้วยพลังจี๊ดจี๊ดสรรพคุณไม่เล็กเลยนะคะพี่น้อง ด้วยรสชาติของส้มจี๊ดเปรี้ยว เมื่อนำเข้าครัว จึงทำเป็นน้ำผลไม้ ทำแยม ทำส้มจี๊ดแช่อิ่ม ทำส้มจี๊ดกวน ทำส้มจี๊ดเชื่อม ส้มจี๊ดดองน้ำผึ้ง ชาส้มจี๊ด หรือ ส้มจี๊ดไปดองเค็ม เรียก กิมจ้อ จะรอช้าทำไมนะ อากาศหนาวอย่างนี้ เรามาทำส้มจี๊ดดองน้ำผึ้งกันนะคะพี่น้อง และ ชาผลไม้ส้มจี๊ดอุ่นๆไว้จิบดื่มพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ ทำให้2สูตรเพราะ เก็บส้มจี๊ดได้มากจริงๆเริ่มเลยนะคะพี่น้องพี่น้องตามมามี2สูตรง่ายๆค่ะทำส้มจี๊ด เรามาดูกัน สูตรส้มจี๊ดดองน้ำผึ้งนะคะ สูตรที่1นะคะ ส้มจี๊ดดองน้ำผึ้ง อัตราส่วน 1:1:2 หมายถึงส้มจี๊ด1ถ้วย น้ำผึ้ง1ถ้วย น้ำต้มสุกเย็น2ถ้วย เตรียมโหลแก้วสะอาดสะอาดขนาดขึ้นอยู่กับปริมาณส้มจี๊ด ที่เรามีนะคะพี่น้อง ลงมือหั่นส้มจี๊ดชิ้นบางพอประมาณ ใส่ใน โหลแก้ว เติมน้ำผึ้ง ลงในโถแก้ว ที่มีส้มจี๊ด หั่นใส่ไว้แล้ว เติมน้ำต้มสุกเย็น ลงในโหลแก้ว ปิดฝาทิ้งไว้ ประมาณ 1-2 เดือน หลังจากนั้น น้ำส้มจี๊ดสีส้มสวยๆ พร้อมเนื้อส้มจี๊ด เราจัดการ ลงมือกันเลยนะครับพี่น้อง มาเลยค่ะ 1. ตักน้ำส้มจี๊ดดองน้ำผึ้ง ขึ้นมาทาน1ช้อนโต๊ะ ทาน ก่อนอาหาร เช้ากลางวันเย็น และก่อนนอน ได้ทันทีค่ะ 2. ตักน้ำส้มจี๊ดดองน้ำผึ้ง ขึ้นมา2ช้อนโต๊ะ พร้อมด้วยเนื้อ ส้มจี๊ด 3-4 ชิ้น ใส่ลงไปในถ้วยชา เติมน้ำร้อน ปิดฝาถ้วยไว้ประมาณ 5 นาที หลังจากนั้น เปิดฝาออก ดื่มชาน้ำส้มจี๊ดดองน้ำผึ้งอุ่นๆ พร้อมกัดเคี้ยว เนื้อส้มจี๊ดดองน้ำผึ้ง เนื้อนุ่มๆอร่อย ช่วยระบบขับถ่ายดี ส่งผลให้ระบบหายใจ สดชื่น ขึ้นด้วย ทั้งหมด ที่กล่าวมานี้ เป็นวิธีทำ ส้มจี๊ดดองน้ำผึ้ง สูตรที่1นะคะพี่น้อง เรามาดูต่อ ในสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ ชา ผลไม้ส้มจี๊ดสดสดนะคะ นำส้มจี๊ดสดประมาณ 2-3 ลูก ขึ้นอยู่กับขนาดของส้มจี๊ด และถ้วยชา หั่นส้มจี๊ด ชิ้นบางพอประมาณ ใส่ถ้วยชานะคะ ใส่ น้ำผึ้งนิดหน่อย ลงในถ้วยชา ที่มีส้มจี๊ด หั่นใส่ไว้แล้ว เติม น้ำร้อน ปิดฝาถ้วย ไว้ประมาณ 5 นาที พอเปิดฝาออก คุณจะสัมผัส ความรู้สึก กลิ่นหอม ระเหย สดชื่นลอย ขึ้นมา จากถ้วยชา จะรออะไรล่ะคะ จิบชา ผลไม้ส้มจี๊ดสดขณะอุ่นๆทันทีค่ะ ทั้งสองสูตร ที่กล่าวมานี้ ช่วยอาการเจ็บคอ เสียงแหบแห้ง จากอาการไอ ช่วยปอด ให้หายใจสะดวก ช่วยระบบขับถ่ายดี ช่วยลมหายใจสดชื่น และ ยังช่วย ลด คอเลสเตอรอล ในเลือดด้วยนะคะพี่น้อง พี่น้องลองไปทำ ดีค่ะดิฉันก็ทำดื่มเป็นประจำฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำสคริปต์ใหม่ด้วยนะคะ พี่น้องสามารถติดตามอ่านบทความ เพื่อสุขภาพ และ หนุนใจ ในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ พร้อมรับชมวิดีโอ ย้อนหลัง ได้อีกทางใน Facebook กินเพื่ออยู่ ดิฉัน ได้วาง Copy Link ไว้แล้วด้านล่างนะคะ ขอพระเจ้าอวยพร ให้พี่น้องทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัย มีสันติสุขค่ะ สวัสดีค่ะ